ดูข่าวสารของคอนเนอร์กาลาเกอร์กันหน่อยนะครับมีข่าวสารบอกว่าคอนเนอร์กาลาเกอร์เนี่ยยอมรับว่าไม่ happy โอกาสลงเล่นน้อยมากที่ตราหมีแอตมาดริดนะครับ คอนเนอร์กาลาเกอร์นะครับกองกลางของแอตเลติโกมาดริดครับยอมรับว่าไม่พอใจกับสถานการณ์ของตัวเองที่ไม่ค่อยได้รับโอกาสลงสนามมากเท่าที่ควรท่ามกลางกระแสข่าวกับหลายสโมสรในช่วงที่ผ่านมา ก่อนหน้านี้มีข่าวว่าตราหมีแอตมาดริดพร้อมขายกาลาเกอร์นะครับออกไปแลกกับเงินหกสิบล้านยูโรโดยมีผีแดงแมนยูครับคริสตัลพาเลซแล้วก็ท็อตแนมฮอตสเปอร์แสดงความสนใจก่อนเปิดตลาดเดือนมกราคมนี้ อย่างไรก็ดีนะครับแม้ยอมรับว่าไม่ happy กับโอกาสลงเล่นแต่คอนเนอร์กาลาเกอร์ครับก็บอกว่านั่นไม่ได้หมายความว่าเขาจะหาทางย้ายทีมเมื่อตลาดซื้อขายนักเตะเปิดขึ้นนะครับ กาลาเกอร์ก็เปิดปากกับอาร์สครับสื่อสเปนบอกว่า ผมไม่พอใจนะผมไม่คิดว่าจะมีใครพอใจหากพวกเขาไม่ได้ลงเล่นเท่าที่อยากเล่น แต่ผมจะทำงานหนักต่อไปเมื่อไหร่ก็ตามที่ตัวผมได้โอกาสช่วยทีมได้และหวังว่ามันจะมีโอกาสมากในการเป็นตัวจริงเพิ่มมากขึ้น ผมมีความสุขมากๆกับที่นี่เป้าหมายของผมคือการคว้าแชมป์กับแอตเลติโกและผมต้องการมีบทบาทในทีมเพิ่มขึ้น เหมือนที่ผมพูดไปผมจะทำงานเต็มที่เพื่อลงสนามให้มากขึ้นและสามารถช่วยทีมได้ดีขึ้นนะครับ อันนี้ก็คือการเปิดใจของคอนเนอร์กาลาเกอร์นะก็ยอมรับว่าจริงๆอ่ะก็ไม่มีใคร happy หรอก ที่ได้รับโอกาสลงเล่นน้อยนะครับแล้วก็ไม่ได้โชว์ผลงานอย่างที่เขาอยากจะเล่นอย่างที่เขาอยากจะโชว์สุดท้ายก็ได้เป็น backup นะครับไม่ได้อยู่ในแผนการแบบตัวจริงจังๆอ่ะของเดโกซิเมโอนี่นะครับก็ต้องรอติดตามนะฮะ ว่าในตลาดหน้าหนาวนี้ความหวือหวาทิศทางที่พอจะเป็นไปได้เรื่องของการย้ายทีมเนี่ย คอนเนอร์กาลาเกอร์จะไปทีมไหนนะแต่มีข่าวกับแมนยูโหมหนักเลยนะครับแมนยูทีมที่เคยไปเล่นยืมตัวอย่างคริสตัลพาเลซรวมไปถึงไก่ที่ทองท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับก็พร้อมที่จะ ร่วมวงลองดูนะครับในการยื่นข้อเสนอชิงตัวคอนเนอร์กาลาเกอร์ไปจากแอตเลติโกมาดริดนะครับตอนนี้ถือว่า บทบาทน้อยมากๆนะครับเป็นตัวสำรองนะครับเป็น backup ที่แอตเลติโกมาดริดนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูข่าวสารกันต่อครับของดอมกันหน่อยนะครับจากด้านของโรมาโน่เผยว่าลิเวอร์พูลเนี่ย ยื่นสัญญาใหม่ให้กับโดมินิกโซบอสไลนะครับ ลูกพี่ใหญ่อย่างฟราบิซิโอโรมาโน่ครับได้เปิดใจนะครับบอกว่าลิเวอร์พูลตอนนี้ได้วางข้อเสนอต่อสัญญาโดมินิกโซบอสไลกองกลางพลังมาเรียบร้อยแล้ว โรมาโน่กล่าวในเทรสนะครับบอกว่า เทรดเทรดขอไป ลิเวอร์พูลครับได้ยื่นข้อเสนอสัญญาใหม่ของโดมินิกโซบอสไลแล้วมาดูกันว่าการพูดคุยจะเป็นอย่างไร กัปตันทีมชาติฮังการีตกเป็นข่าวเรื่องการเจรจาต่อสัญญาใหม่มาระยะหนึ่งละโดยสัญญาปัจจุบันของดอมนะครับจะหมดลงในปี สองพันยี่สิบแปด หงแดงลิเวอร์พูลเนี่ยพยายามเลี่ยงการเสียนักเตะ key man สำคัญที่กำลังเข้าสู่สัญญาสองปีสุดท้าย หวังหลังพลาดท่าในรายของเทรนต์อาร์โนนะครับแล้วก็การถกสัญญาของอิบราฮิมาโกราเต้มันยังมีความยุ่งยากอยู่ตอนนี้ครับก็เร่งที่จะ ต่อสัญญากับโซโบออกไป โอ้ถ้าเสียไปนี่ก็ถือว่าเสียหายพอสมควรนะ นะถ้าหากว่ายืดสัญญาตอนนี้ก็ยังมีความยืดเยื้ออยู่ ยังตกลงกันไม่ได้ ไปดูข่าวสารของเคนานยินดิชกันหน่อยครับโอ้โหยักษ์ใหญ่จ้องเพียบเลยนะครับตอนนี้เผยว่ามาลายยูเวนตุสคุยสัญญาใหม่กับยินดิชไม่คืบหน้านะครับ อนาคตของเคนานยินดิชกับยูเวนตุสกลายเป็นหนึ่งในเรื่องราวที่น่าสนใจที่สุดก่อนเข้าสู่ช่วงตลาดซื้อขายเดือนมกราคมโดยที่การเจรจาสัญญาใหม่ระหว่างทั้งสองฝ่ายยังคงต้องหยุดชะงักและสโมสรชั้นนำของยุโรปต่างก็กำลังจับตาดูสถานการณ์อยู่ ด้วยวัยเพียง ยี่สิบ ปีนักเตะทีมชาติตุรกีอย่างเคนานยินดิชนะครับได้กลายเป็นหนึ่งในดาวรุ่งพุ่งแรงของแนวแนวรุกในเซเรียอาอิตาลีและสโมสรใหญ่ๆอย่างเรอัลมาดริดอาร์เซนอลแล้วก็เชลซีต่างพร้อมก็จะขึ้นโต๊ะเจรจาราคานะครับ ยูเวนตุสครับเริ่มการเจรจาในช่วงต้นฤดูกาลนี้โดยหวังว่าจะผูกอนาคตยินดิชกับทีมในระยะยาวแต่การเจรจาก็ยังไม่มีความคืบหน้าครับ แหล่งข่าวใกล้ชิดกับวงการเอเย่นได้เผยกับคอซอฟไซครับว่าตัวแทนของยินดิชเนี่ยได้เรียกร้องค่าเหนื่อยราวๆหกล้านยูโรต่อปีซึ่งเป็นตัวเลขที่ยูเวนตุสมองว่ามันสูงเกินไปเมื่อพิจารณาจากกลยุทธ์ทางการเงินและโครงสร้างค่าเหนื่อยในปัจจุบัน ดาวเตะวัย ยี่สิบ ปีอย่างเคนานยินดิชนะครับยิงได้สามประตูแล้วก็สี่แอสซิสต์ให้กับยูเว่ในฤดูกาลนี้ ยูเว่นะครับซึ่งกำลังเผชิญกับข้อจำกัดด้านงบประมาณและการสร้างทีมใหม่ในระยะยาวได้ระงับการเจรจาไว้ก่อนแต่ด้วยความสนใจที่เพิ่มมากขึ้นทั่วยุโรปครับยูเวนตุสรู้ว่าในไม่ช้าพวกเขาอาจจะต้องเผชิญกับการตัดสินใจที่ยากลำบากกับการต้องเลือกว่าจะตอบสนองความต้องการของเคนานยินดิชหรือเสี่ยงที่จะสูญเสียนักเตะคนนี้ออกไป ออกไปจากทีมนะเพราะว่าตอนนี้โอ้โหเป็นที่น่าจับตามองที่สุดในรอบหลายปีไป การเจรจาจะหยุดชะงักนะครับยูเว่ยังคงยืนยันว่าเคนานยินดิชคือหัวใจสำคัญของโปรเจกต์ของพวกเขา ฝ่ายบริหารกีฬาของสโมสรมองว่ากองหน้าคนนี้จะเป็นดาวรุ่งแห่งอนาคตที่สามารถเป็นหัวใจของเกมรุกของพวกเขาได้ไปอีกสิบปีข้างหน้า อย่างไรก็ตามนะครับหากไม่สามารถบรรลุข้อตกลงได้เนี่ยทางด้านของยูเว่เองจะไม่ปล่อยให้เขาย้ายทีมไปในราคาถูกอย่างแน่นอนก็ต้องเรียกแบบโก่งให้แพงอ่ะ แหล่งข่าวก็บอกว่ายูเว่ครับต้องการเงินมากกว่าหนึ่งร้อยล้านยูโรเพื่อพิจารณาขายซึ่งเป็นราคาที่วางไว้เพื่อยับยั้งสโมสรขาจรที่ต้องการตัวเขาและยังสะท้อนถึงศักยภาพของเขาและความแข็งแกร่งของสโมสรที่ให้ความสนใจเขาด้วยนะครับ ไปดูของแฮร์รี่เคนกันหน่อยนะครับโอ้โหก็ถือว่าไปต่อนะไอ้น้องฉะนั้นของวอตเดนครับแนะนำแฮร์รี่เคนอยากกลับไปที่สเปอร์คริสวอตเดนครับตำนานทีมชาติอังกฤษครับแล้วก็ท็อตแนมฮอตสเปอร์เนาะก็แนะนำว่าแฮร์รี่เคนควรปฏิเสธการกลับมายังท็อตแนมฮอตสเปอร์ตามแบบนิยายล่าฝันและย้ายไปหาความท้าทายใหม่ที่น่าตื่นเต้นกว่าในช่วงซัมเมอร์หน้านะครับถ้าคุณจะย้ายทีมเนี่ยขอไม่เป็นกลับมาที่สเปอร์ละคุณไปหาความท้าทายข้างหน้าดีกว่า เมื่อถูกถามถึงความเป็นไปได้ที่เคนจะย้ายออกจากไบเยิร์นวอตเดนก็กล่าวกับอาร์สก็บอกว่า ผมรู้ว่ามันฟังดูดีที่ได้ยินว่าเคนอาจจะกลับมาท็อตแนมแต่ผมไม่แน่ใจว่าสเปอร์จะต้องการเขาในวัยนี้และราคาเท่านี้หรือไม่ ถึงแม้ว่าจะมีสโมสรอื่นที่สนใจผมก็รู้ว่าไบเยิร์นจะปล่อยเขาไปหรือเปล่าพวกเขาปล่อยโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ไปบาร์เซโลนาในวัยเท่านี้และเขาก็ยังยิงประตูได้อย่างต่อเนื่อง บางทีแฮร์รี่อาจต้องคิดว่าเขาบรรลุภารกิจในอังกฤษแล้วและอีกไม่นานเขาอาจจะรู้สึกแบบเดียวกันกับที่เยอรมนีตอนนี้สเปนอิตาลีหรือฝรั่งเศสอาจจะดึงดูดใจเขาไบเยิร์นยิ่งใหญ่แต่เรอัลมาดริดยิ่งใหญ่กว่าเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปล่ะ ถ้าผมเป็นเรอัลมาดริดบาร์เซโลนาหรือมิลานผมคงถามตัวเองว่าทำไมจะไม่ใช่เคนล่ะเขายิงประตูได้เขามีพรสวรรค์เชิงเทคนิคและเด่นและเล่นได้ทั้งกองหน้าตัวเป้าและบทบาทกองกลางตัวรุก ถ้าผมเป็นแฮร์รี่ผมอยากจะลองเสี่ยงโชคที่สเปนมากกว่ากลับมาอังกฤษนะโอเคว่าสถิติการทำประตูที่ดีก็เป็นเรื่องที่ดีแต่สถิติของเขาในอังกฤษนั้นก็พิสูจน์ตัวเองไปทั้งหมดแล้วนะครับ อันนี้ก็คือการเปิดใจของวอตเดนนะครับแนะนำว่าไอ้น้อง เองต้องไปต่อไปให้สุดอย่ากลับมาที่สเปอร์อย่ากลับมาที่อังกฤษละ ถ้าเองมองหาความท้าทายที่ออกจากบาเยิร์นเนี่ยเองควรมองหาทีมใหม่ แล้วก็ท้าทายกว่าเดิมนะครับ ปิดท้ายกันที่ข่าวสารของซานโดโตโรนาลีกันหน่อยนะครับโอ้โหก็ถือว่าคนนี้ก็น่าจับตามองเหมือนกันนะครับ สำหรับซานโดรโตนาลีนะครับถือว่าตอนนี้ต้องโฟกัสผลงานตัวเองนะฮะ ใหญ่กว่านี้มีไม่เยอะนะครับฉะนั้นซูอี้แนะโตนาลีอย่าด่วนลานิวคาสเซิลนะครับแกรมซูเนสครับอดีตกุนซือของนิวคาสเซิลนะครับก็ถือว่าออกโรงแนะนำซานโดโตนาลีว่าไม่ควรรีบร้อนที่จะย้ายออกจากนิวคาสเซิลและใช้เวลาที่ไทไซด์ให้คุ้มค่าที่สุด กองกลางชาวอิตาลีอย่างโตนาลีครับมักตกเป็นเป้าหมายของข่าวการย้ายทีมแม้ว่าเขาจะชัดเจนอยู่แล้วว่าเขามีความสุขดีแล้วก็ลงตัวกับสโมสรแล้วก็ตาม โตนาลีวัย ยี่สิบห้า ปีครับจรดปากกาขยายสัญญาในระหว่างติดโทษแบนห้ามลงสนามเล่นจากการฝ่าฝืนกฎการพนันเป็นเวลา สิบ เดือนโดยเขาเนี่ยยังมีออปชั่นในการขยายสัญญาออกไปอีกหนึ่งปีทำให้เขาสามารถอยู่กับทางนิวคาสเซิลเนี่ยได้อย่างน้อยจนถึงปี สองพันสามสิบ โตนาลีเป็นส่วนสำคัญอย่างยิ่งในทีมของเอ็ดดี้ฮาวแต่โปรไฟล์ของเขาก็ยังคงดึงดูดความสนใจจากทีมชั้นนำทั่วยุโรปได้เสมอ ซูเนสก็กล่าวครับพูดถึงซานโดโตนาลีบอกว่า ซานโดรโตนาลีเป็นนักเตะที่เก่งมากเป็นเด็กที่ขยันแข็งแข็ง และมีส่วนร่วมกับการทำประตู ถ้าเขาออกจากนิวคาสเซิลเขาจะไปที่ไหนกลับไปอิตาลีเหรอมิลานอินเตอร์เนเปิล ผมคิดว่าเขาได้อยู่กับสโมสรที่เหมาะสมกับเขาแล้วและเป็นที่รักของเขาที่นั่น ผมไม่เห็นความจำเป็นว่าเขาต้องการย้ายออกจากนิวคาสเซิลเลย คุณจะไปที่ไหนเพื่อพัฒนาตัวเองหลังจากย้ายออกจากนิวคาสเซิลโอเคคุณสามารถไปต่างประเทศเพื่อไปปารีสไปบาเยิร์นสองสโมสรใหญ่ในสเปนแค่สี่ทีมนี้ได้เลย ในอังกฤษมีลิเวอร์พูลแมนยูอาร์เซนอลและซิตี้รวมแล้วมีประมาณเจ็ดสโมสรที่คุณจะย้ายไปเพื่อย้ายออกจากนิวคาสเซิลแล้วมีสโมสรไหนสนใจเขาบ้างไหมผมไม่แน่ใจนะครับ อันนี้ก็คือการเปิดใจนะครับของทาง แกรมซูเนสนะครับที่บอกว่าอย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจ นะทีมใหญ่มีไม่เยอะเองก็ต้องโชว์ผลงานก่อนที่นิวคาสเซิลนะครับ